ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่22นะครับในชุดที่1ก็จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น8นะครับ ก็ตัวเจาะจะมี86 87และก็89นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็เด่น8เช่นเดียวกันนะครับ เจาะก็จะมี82กับ83นะครับ เอาละครับเราก็มาดูผลของเมื่อวานบ้างนะครับเมื่อวานวันที่21นะครับโอ้เมื่อวานเสียดายนะครับ ที่ตัวเจาะไม่เข้าเลยนะครับ เข้าแค่ตัวเด่นนะครับเด่น0มานะครับเป็นหลักหน่วยก็มีเป็นหลักร้อยก็มีนะครับเข้ามาเป็น ก็เสียดายนะครับ ผมเน้น09 02มาออก30โอ้โหแต้มเดียวนะครับแต้มเดียวจริงๆโอ้เสียดายเลยนะครับเสียดายจริงๆส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับเด่น5มานะครับมาเป็น10นะครับเป็นหน่วย10นะครับ เป็นหลัก10เลยนะครับแต่ว่าเราผมเน้น59นะครับ และรอง50โอ้โหไม่เข้านะครับ ก็ยังไงตัวเด่นยังเข้าอยู่นะครับบางทีเขาก็ให้มาหลายวันติดเขาก็อาจจะกระดิกกระดอกบ้างครับ บางทีนะครับแต่ถ้าใครที่ <coughs> ชอบซื้อแบบ ฟันรวดเนี่ยอาจจะได้อยู่นะครับ เอาละครับ ก็ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ตัวเด่นก็จะมี ในฮานอยมัดรวมจะมี86นะครับ แล้วก็89 87ตัวรองนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรจะเด่นเป็น82เป็นตัวเด่นนะครับ83เป็นตัวรองนะครับ ก็ยังไงก็อยากใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สตินะครับเพื่อจะได้มีสตางค์สวัสดีครับ